ตอน หิมะที่ดาวศุกร์
ดาวศุกร์เป็นดาวบริวารในระบบสุริยะจักรวาลซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดาวโลก และก็มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ผู้คนจึงพากันเรียกดาวดวงนี้ว่า วีนัสนั่นเอง ไบโอแบคทีเรียที่นำไปไว้ที่ดาวศุกร์เริ่มเจริญเติบโตบ้างแล้วคงอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
เมื่อวานนี้มีนักสำรวจโนเนมไปสำรวจมา แต่ก็ถูกฆ่าตายโดยสิ่งลี้ลับ
สิ่งลี้ลับเหรอ
ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศน้อยกว่าโลกถึงร้อยเท่าหนึ่งปีมีแค่สองร้อยสี่สิบสามวันอุณหภูมิติดลบถึงห้าร้อยองศาไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้หรอกนะเชื่อเหอะ
นั่นมันก็ถูกนะครับ แต่ว่า ดาวเคราะห์อย่างที่คุณว่าน่ะ ก็ยังมีคนที่ต้องการอยู่เหมือนกันนะครับ นี่คือข้อมูลที่ได้มา
อยู่ในกรดกำมะถันเหรอ
นี่เป็นภาพสุดท้ายที่สถานีส่งมานะครับเป็นคลื่นที่จับภาพได้
มองไม่เห็นอะไรเลยนี่ ช่วย ตกใจหมดเลย มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรอกนะ
หืม
ผู้รู้รับประกันได้เลย
จากนี้ไปคุราคอฟ จะไปสำรวจชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์
บรรยากาศโดยรอบดาวศุกร์เปรียบเสมือนใต้ทะเลลึก คูลคอฟเองก็อยู่ในนั้นได้ไม่นานหรอก
เครื่องเพาะเชื้อของเราใช้เวลาไม่นานหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเหตุขัดข้องอะไรสักก่อนเนี่ย
ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ
<laughs> อืม ก็คอยแต่สวดอ้อนวอนเทพเจ้าน้ำแข็งกันแล้วกันนะ
เทพเจ้าน้ำแข็งเหรอ
ไอซ์วีนัสไง เป็นเชื้อแบคทีเรียเทียมที่ดรฮาเซกาวะคิดค้นขึ้นเพื่อเอาไปใช้ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์นั่นแหละครับ
อืมอืม
แบคทีเรียเทียมอย่างนั้นเหรอคะ
อืม
อืม
ดรฮาเซกาวะ เราจะย้อมท้องฟ้าให้เป็นสีฟ้าเหมือนดาวโลกได้ ทำได้จริงๆเหรอครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับดาวอังคารแล้วนะครับมันอาจจะไกลกันมากเลยแต่ว่า ยังไงผมก็ต้องทำให้สำเร็จแล้วครับ และเพื่อการนี้ จึงได้นำไอซ์วีนัสมาทดลองยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จแล้ว
หืม นี่แหละเครื่องเพาะแบคทีเรียวีนัส เหมือนพวกนิทานวิทยาศาสตร์เลยอ่ะ
ที่นั่นน่ะพวกแบคทีเรียจะปรับตัวให้เข้ากับชั้นบรรยากาศ ที่เห็นเป็นควันสีเหลืองและพื้นสีแดงต่อไปก็จะเป็นสวนสวรรค์สีเขียวแทนหรือว่าเทียบกับดาวโลกแล้วเนี่ยก็เหมือนกับปราสาท
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โดนสัตว์ประหลาดใหญ่โจมตี
ฮะ
ฮะอะไรนะ
เร็วมากเลย เหมือนกับว่าอยู่ในชั้นบรรยากาศเลยอะ
ฮะ
ไหนบอกไม่ใช่สิ่งมีชีวิตไงเล่าผู้รู้เออเออ
วิงวอนต่อเทพเจ้าไม่สำเร็จอย่างนั้นเหรอทุกคน เตรียมตั้งรับ ขอให้พยายามรักษายานคุณคอฟไว้ให้ได้
รับทราบ
รับทราบ
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
อาสกะเล็งให้ดีก่อนสิ
ฉันก็เล็งดีแล้วแต่ว่ามันไม่โดนนะโถทำไงดีอะ
อาจจะเป็นเพราะชั้นบรรยากาศก็ได้นะครับทำให้เลเซอร์น่ะคลาดเคลื่อนไป
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอจรวด missile ของฉันบ้างละ
มิสไซล์นั่น โดนชั้นบรรยากาศทำลายหมดเลย
สภาพแวดล้อมของดาวดวงนี้คือศัตรูหมายเลขสองของเราเหรอ
ใช้เครื่องฉุกเฉินหมายเลขสองมันถูกโจมตีฝ่ายเดียวแบบนี้ต้องแย่แน่เลย ถ้ามันแย่ไปกว่านี้แล้วก็นะ
โจมตีไม่ได้แล้วก็ชนะไม่ได้เหมือนกันนะเร็วเดินเครื่องเต็มที่ลุยมาเลย
รับทราบค่ะ ความเร็วไม่ขึ้นเลย มันเราถูกโจมตีฝ่ายเดียวแน่เลย
แล้วยาเลโอมากิชิล่ะ
ไม่ได้แล้วนะพลังงานตอนนี้มันยังไม่พอเลย
ก็ทำไงดีล่ะเนี่ย
อาสึกะใช้จรวด missile ที่เหลือลองยิงมาดูสักครั้งนะ
รับทราบ
เร็วเตรียมติดเครื่องสำรองเอาไว้ด้วย
รับทราบ
เร่งความเร็วสูงสุดขึ้นไปข้างบน
ถ้าอย่างนั้น
อยู่นี่มันจะเสียเปรียบนะก่อนอื่นต้องรีบออกจากชั้นบรรยากาศ จัดการเลย
เดี๋ยวนี้มาจนถึงนี่แล้ว มันคงไม่ตามมาแล้วละมั้ง
อย่างน้อยเราก็รอดแล้วนะตอนนี้
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ
อะไรนะ
การโจมตีเมื่อกี้ทำให้ยานเราเสียหายมากเลยนะครับ
งั้นก็แปลว่าเรากลับดาวอังคารไม่ได้เหรอ
ยานคูราคอฟคงไม่สามารถทนทานได้หรอกครับและที่สำคัญนะครับอาจจะโดนชั้นบรรยากาศอัดจนระเบิด
จะกลับเหรอ ยังเก็บข้อมูลอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เสียใจด้วยนะครับ ไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วนะครับ
ถ้าไม่ได้ข้อมูลไบโอแล้วก็การค้นคว้าผมมันก็สูญเปล่าสิครับแบบนี้ ขอร้องแล้วครับช่วยกลับไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเถอะครับมันต้องมีวิธีอื่นสินะ
ผมว่าพวกเราเนี่ยควรจะไปนะครับ
อาซึกะ
ผมไม่เห็นด้วยที่เราจะหนีกันนะครับ
ไบโอแบคทีเรียที่เราจะนำไปไว้ในดาวศุกร์ดาวน้ำมืดตื้อตือ แล้วถ้าหากว่า ถูกสัตว์ประหลาดโจมตีล่ะ
ชั้นบรรยากาศของดาวดวงนี้ ยานอีเกิลยัง eject ฉุกเฉินไม่ได้เลย
ยังไงก็ต้องแก้ตัวใหม่ละ ครั้งนี้มันเสี่ยงเกินไป
ยิ่งความเสี่ยงสูงเท่าไหร่ความสำเร็จก็สูงตามด้วย
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่ง อันตรายแค่ไหนเราก็ต้องสู้ เป็นสปิริตของชาวนีโอฟรอนเทียร์ไม่ใช่เหรอครับ ถึงจะพูดอย่างมาดมั่น แต่เราก็อดใจสั่นไม่ได้
นายเนี่ยนะบ้าหาที่เปรียบไม่ได้เลยจริงๆเชียว
พูดให้หวานๆกว่านี้ไม่เป็นเหรอจ้าเรียวจ๋า
พูดเป็นเล่นไปนะ นายเนี่ยนะ ทำให้พวกเราพลอยติดโรคบ้าไปด้วยรู้ไหม
จะเออเฮ้ย
ไม่นึกเลยว่านายจะสั่งสอนพวกเราได้อะ
เอาล่ะพร้อมนะ แล้วก็ระวังให้ดีด้วยอย่าให้หลงทางล่ะ
เธอก็เหมือนกันนะที่รัก อืม
ขอขอบคุณจากใจจริงเลยครับรองหัวหน้าโคดะ
ถ้าจะขอบคุณแล้วก็ รอให้ไอ้บ้านั่นกลับมาซะก่อนก็แล้วกันนะ
ควบคุมลำบากชะมัดเลย ถ้าเครื่องร้อนแล้วก็
ใกล้ถึงจุดตำแหน่งเครื่องเพาะอีกนิดเดียว ทุกลำเปิดสวิตช์เครื่องตรวจจับเรดาร์ได้เลย
แปลกจังเลย ทำไมสัญญาณตอบรับเครื่องสำรวจถึงไม่ทำงานนะเนี่ย
ถ้าใกล้ถึงเราก็จะเห็นสัญญาณเองล่ะ ด็อกเตอร์คนนั้นเขาบอกไว้นี่ ปราสาทแห่งความฝันเหรอ
ทำไมเป็นแบบนี้
โดนสัตว์ประหลาดทำลายหมดแล้วเหรอ
อาซิกะ เราจะกลับไปที่ยานคูราคอฟ สัญญาณเครื่องไอซ์วีนัสส่งมาแล้วล่ะ แต่ว่านี่มัน
แปลกมากทำไมสัญญาณถึงได้กระพริบ
มันอยู่ใกล้ๆเหนือหัวเรา
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมสัญญาณน่ะไปอยู่กับเจ้าสัตว์ประหลาดน่ะ
จะสัตว์ประหลาดบ้าเอ้ยไอ้ที่ให้มาเมื่อกี้เนี่ยเอาคืนไป หน่อยนะ ไม่ได้ผล
อยู่บนชั้นบรรยากาศแบบนี้พวกเราไม่ได้จะเสียเปรียบอะ
ไอสัตว์ประหลาดนั่น มันอาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำแข็งที่กลายพันธุ์ก็ได้
ว่าไงนะ
แบคทีเรียเทียมไงมันอาจจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็ตั้งระบบขึ้นมาใหม่ในตัวของมันเอง ไม่สามารถอธิบายไปได้มากกว่านี้แล้ว แต่ว่า มันเพราะอะไรกัน ทำไมความฝันของมนุษย์ ถึงได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดนี้
ทุกลำรีบกลับมาที่ยานคูราคอฟด่วน
มันยังคงไล่ตามมา อีกอย่างหนึ่ง เรายังไม่ได้ข้อมูลสำคัญเลยครับ
อาสกะ ข้อมูลนั้นไม่มีอีกแล้ว
ผมจะล้มเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น แล้วเอามันกลับไปด้วย จะได้ตัวมันไปค้นคว้าไง
ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะ แต่ว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว การทดลองของผมได้ผิดพลาดแล้ว เทพเจ้าน้ำแข็งได้รับความชั่วร้ายจากดาวดวงนี้และมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวไปแล้ว
ด็อกเตอร์ จะทิ้งความฝันไปง่ายๆได้ยังไง
ฮะ
ตราบใดยังมีความฝันอยู่ เราจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่ากี่ครั้งก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้
อาซิกะ
เพราะฉะนั้น ห้ามพูดว่าจบเด็ดขาด
อันตรายเกินไปนะอาซิกะ
เฮ้ย ยิงได้เลย
โอ้ยโอ้ยพลาด
เอาละแกไม่รอดแน่ อ๋อฮะ
นั่นมัน
โซเฟีย
โอ้นี่ก็แปลว่าที่เทพน้ำแข็งเปลี่ยนแปลงกระทันหันก็
ทุกอย่างนั้นเป็นฝีมือของมันทั้งนั้น
พวกมนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยพวกที่ชอบสร้างความเลอะเทอะให้จักรวาลพวกเจ้าต้องได้รับกรรม
มีข้อความจากโซเฟียเข้ามาค่ะผ่านมาทางคอสโมเนส
ว่าไงนะ
แผนของพวกเจ้าไม่มีประโยชน์อะไร อีกไม่นานพวกเจ้าก็จะได้เห็นความรู้อันยิ่งใหญ่และความสงบสุขอันยาวนานของจักรวาลแล้วอีกไม่นาน
ความสงบอันยาวนานงั้นเหรอ
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย แล้วพวกแกไม่ใช่เหรอที่เป็นพวกลุกลานน่ะ
อาซิกา
อาสกา
อาสึกะ
ใครจะยอมตายง่ายๆ ฉันมีความฝันอีกมากมาย แปลงร่าง อุลตร้าแมนไดน่า
ไดน่า
ไดน่า
เขามาช่วยอาสึกะไว้
มา
ตัวเล็กพริกขี้หนู ไม่ต้องวิ่งสโลว์หรอกเร็วรออยู่นานแล้วนี่ ไม่ต้องจุก ซ้ำนี่ ซ้ายเหรอโอ้โห หายหลบนี่ อุ้ย โอ้โห มีพลังนี่พลัง ตาย ตาย ริสุ ริสุ ลอยสวนเลย อย่าอยู่เลยเจอปอดพลาด โดย นี่นะคุณเวิร์กโอ้ ชอบใจชอบใจ เฮ้ยหลบหน้ามาสิ อะไรสู้ได้ล่วงเลย โอ้นกปีกหัก ชอบ
โอ้ยถ้าเทียบกับสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ยนะ ไดน่ายังเคลื่อนไหวช้ามากเลย
ถึงจะเป็นไดน่าก็ตามเจอสภาพแวดล้อมแบบนั้นก็สู้ไม่ไหวหรอกนะ
เร็วคริยะ คุ้มกันไดน่าด้วย
รับทราบ
รับทราบ
แมลงปีกแข็งมาช่วยเหรอชอบมากโอ้ย โอ้โห
ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ไดน่าต้องแย่แน่
โอ้ มา ไอ้ท่าโอ้โหอะไรกลมๆโอ้ยแค่แสบๆ นี่ มาช่วยข้า นี่ ขวาสิ ขวาสบอยลุกมาไอ้หนู โอ้ ฉาดให้นี่ อืมโอ้ยเฮ้ย โอ้ยมีสวิงสลิงตีลังกา
เอาละ ถึงชั้นบรรยากาศดีแล้วผมพอสู้ไหว
อืมมันใช่ นี่อ่ะเฮ้ยไปไหนโอ้เออเฮ้ยอ่ะโอ้โหอยู่นี่เองโอ้โห ไปไหน อืม ยั่วแล้วยั่ว อืมอยู่นี่เหรอ เฮ้ยอะไรอะไรเพชรเหรอไม่เอา ไม่เอาชักลง ไม่นี่ที่แน่นอน โอ้ยนอนนอน เฮ้ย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  แรงเราไปไหนหมดเนี่ยแรงเราไปไหนหมด เฮ้ยโถ่ เฮ้ย ลุกคืบหน้ามังสิโอ้ยเราไม่เอานะ
ระวัง
ระวัง แย่แล้ว รีบออกจากเทเลพอสเดี๋ยวนี้
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มี power เหลือเลย อย่างนี้ต้องโดนมันรุกอยู่ฝ่ายเดียวตอบโต้อะไรไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยเสร็จข้าละ ไอ้ลงไป ลงไปในที่มีความร้อนสูง เจ้านั้นจะละลายละลายเละเฮ้ยอ้าว เฮ้ย นี่ อืม อืมอย่าอยู่เลยเฮ้ยลงไป ข้าตาย ไม่ต้องร้องโอ้ยชอบเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าชอบ ลงไปลงไปสู่ความตาย
พลังงานใกล้จะหมดแล้ว
เฮ้ย ลงไปแก
แย่แล้ว แบบนี้ไดน่าคงสู้ไม่ได้แน่เลย เร็วคริยะ หาทางยิงโซเฟียให้ตกลงมาเลย
รับทราบ
ไม่ได้ผล เครื่องล็อกเป้าหมายไม่ได้
ไดน่ากำลังแย่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ยิงให้เครื่องมันตกมาให้ได้
จัดการมันเลยเอาเลย
ขอให้เข้าเป้าเถอะ
เลย
เฮ้ยสำเร็จแล้ว แรงเราไปไหนหมดโอ้โหโอ้โหโอ้ โห
รวมพลัง
ฟ้าผ่ามาช่วยมันเดี๋ยวนี้ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมชูดมาชูดชูดเออมันไปไปอย่างนั้นโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยอดเลย
ถึงจะเป็น miracle แต่มีพลังขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
คงจะเป็นเพราะเออกำลังใจของพวกเราที่ส่งไปให้อะ
น่าอะไรอ่ะ
หิมะเหรอเนี่ย สวยจัง
พวกไอซ์วีนัส คงจะส่งมาให้เราแน่ๆเลย
เทพแห่งน้ำแข็ง ช่างสวยงาม สมชื่อจริงๆเลย
ในจักรวาลนี้ ยังมีเรื่องอีกมากมายที่มนุษย์ไม่รู้ ความฝันที่พวกเราไล่ตามกันอยู่นั้น มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า
ตอนนี้ผมตอบไม่ได้หรอกนะ แต่ว่า พูดถึงคนที่สามารถมองเห็นความฝันได้นะ ผมชอบคนแบบนั้นนะครับ
รองหัวหน้าคะตอนนี้เรากำลังกลับมาที่ยานคูราคอฟค่ะ
แล้วสิกาล่ะ
พระเอกน่ะปลอดภัยอยู่แล้วครับ
อืมเยี่ยม
ด็อกเตอร์ ครั้งนี้เสียใจด้วยนะครับ แต่ผมมองว่าอีกไม่นาน ดาวดวงนี้จะมีหิมะตกลงมาจริง
แน่นอนอยู่แล้วสกะ ตราบใดที่ผมยังมี คู่หูที่มองเห็นอนาคตเช่นกันอย่างนี้ ผมไม่มีทางทิ้งความฝันผมแน่ ความรักในอดีตที่แสนยาวนานจะมาช่วยพวกเขาต่อสู้กับศัตรูได้หรือไม่ ติดตามชมอุลตร้าแมนไดน่าในตอน น้ำตาของจูลาซ่า แล้วพบกันนะครับ